จีน
สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ พุทธมณฑล โดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หณกลาง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายชูศักดิ์ สิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ณ ลานหน้าองค์พระศรีศากยะทศพลญาณประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม จัดโดยคณะสงฆ์หนกลาง ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม และนางเพียงใจฉัตรกฎ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวโรชานันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธี มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชนร่วมในพิธี ณ บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม เวลา เก้านาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางสาวนาฬิกร อาคาปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์โดยรอบองค์พระปฐมเจดีย์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยมีนางสาวอโรชานันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธี ณ องค์พระปฐมเจดีย์ ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยที่ทำการปกครองจังหวัดนครปฐม เวลา สิบสามนาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมชี้แจงคำขอจัดสรรงบประมาณตามแผนขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพื่อชี้แจงเหตุผลความจำเป็นความเหมาะสมความพร้อมของโครงการ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายอรรถวุฒิ พึ่งเนียม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมอภิรมย์ฤดี ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นายวิษณุพงษ์ใจมั่น นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มและพิธีจุดเทียน ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธี มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชนร่วมพิธี ณ บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม วันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทุพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางรุจิรัตน์ สุปานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายข้อมูลสถิติจังหวัดนครปฐม มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรในจังหวัดให้มีศักยภาพ เพื่อดำเนินการพัฒนาข้อมูล และสารสนเทศของจังหวัดให้เป็นไปตามนโยบายทุกระดับ โดยมีนางสาวอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานเปิดการอบรม ณ ห้องประชุมอภิรมย์ฤดีชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานสถิติจังหวัดนครปฐม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทุพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางหนึ่งหทัยเพชรแอน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวน้ำฝนพจนาเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาล่าม เข้าร่วมตรวจบูรณาการกับชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และกวดขันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจังหวัดนครปฐม ในพื้นที่อำเภอกำแพงแสนจำนวนหนึ่งแห่งได้แก่ บริษัทโฮมวูดจำกัดตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่ เก้า ตำบลสะสี่มุม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ประกอบกิจการผลิตเฟอร์นิเจอร์มีลูกจ้างทั้งหมด หกสิบสอง คน เป็นสัญชาติไทย สามสิบหก คน สัญชาติเมียนมา ยี่สิบหก คน ผลการตรวจพบว่าไม่พบการใช้แรงงานเด็ก ไม่มีการใช้แรงงานผิดกฎหมาย และบริษัทปฏิบัติถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทุพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวศิลภาสังคโอภาส นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมประจำเดือนคณะกรรมการหอการค้านครปฐมครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องกิ่งเพชรโรงแรมเวล ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายพิรวัฒน์เวชวรุต ประธานหอการค้าจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทุพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางเพียงใจชัดกฎเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการประเมินผลการปฏิบัติการราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญและการจัดส่งข้อมูลประกอบแบบรายงานผลการประเมินผลการปฏิบัติราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญ โดยมีนายเอกพงศ์สิริพันธ์ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมวัชรีลมยาชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานจังหวัดนครปฐม วันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทุพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมเข้าร่วมประชุมผู้บริหารกระทรวงแรงงานประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดนครปฐม ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยกระทรวงแรงงาน ช่วงเวลาเดียวกัน นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้นางสาวมนปริยาเต่าทอง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นางสาวปริชาติสาครเจริญ นักวิชาการแรงงาน และนางสาวน้ำฝนพจนาถ เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาล่าม เข้าร่วมตรวจบูรณาการกับชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจ ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และกวดขันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจังหวัดนครปฐมในพื้นที่อำเภอพุทธมณฑลจำนวนหนึ่งแห่งได้แก่ บริษัทกรุงเทพแคนวาสจำกัด ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งหมู่สี่ ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ประกอบกิจการรับจัดงานอีเวนต์ มีลูกจ้างทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน เป็นลูกจ้างสัญชาติไทย หนึ่งร้อยแปด คน สัญชาติเมียนมา หนึ่ง คน สัญชาติกัมพูชา สิบเก้า คน และสัญชาติลาว สี่ คน ผลการตรวจพบว่าไม่พบการใช้แรงงานเด็ก พบผู้กระทำผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เรื่องนายจ้างไม่แจ้งที่พัก และนายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องไม่จัดทำทะเบียนลูกจ้างไม่มีข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน พนักงานตรวจแรงงานได้มีหนังสือเชิญพบนายจ้างเพื่อมาให้ข้อเท็จจริงและจะได้ดำเนินการให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป ต่อมานายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้นางสุนีพลอยดีนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงด้านแรงงานที่ส่งผลกระทบต่อการค้าในเวทีโลกเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคมที่ครอบคลุมถึงการปฏิบัติต่อแรงงานในด้านสิทธิมนุษยชนและมาตรฐานแรงงานที่มีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบซูมณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมชั้นหนึ่ง ตำบลถนนขาด อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายสุรสิทธิ์ศรีแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิด จัดโดยสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม จัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการมหาดไทยแรงงาน สานพลังเครือข่ายร่วมใจต้านอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการและหน่วยงานภาครัฐจังหวัดนครปฐม ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายปรีชาดิลกพรเมธี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม มีนายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมเป็นคณะทำงานและเลขานุการ และหน่วยงานภาครัฐจังหวัดนครปฐมที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นคณะทำงานเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้นางสาวกัญจนาเจริญนิติกรปฏิบัติการและนางสาวศิลภาสังโอภาสนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมการพิจารณากรณีลูกจ้างยื่นขอรับเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนางสาวบุญยวี ไขว้พันธ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยกลุ่มงานกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ที่ประชุมมีมติเห็นชอบอนุมัติให้ลูกจ้างตามคำขอรวม ห้าราย รวมเป็นเงิน หกหมื่นแปดพันสามสิบสอง บาท สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ได้ประสานงานให้ลูกจ้างทราบและทำการโอนเงินเข้าบัญชีลูกจ้างต่อไป ทั้งหมดนี้เป็นการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเราด้วยนะคะ